พูดถึงนครสวรรค์เดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรี
เออ อา
จะลงพื้นที่ตรวจราชการที่นครสวรรค์พิจิตรวันนี้นะคะเพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ครับซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปลงพื้นที่กันซึ่งตั้งแต่ช่วง9โมงเช้าเลยท่านนายกรัฐมนตรีจะติดตามการบริหารจัดการน้ำเพื่อความยั่งยืนและเพื่อการเกษตรสมัยใหม่นะครับที่สันฝายเก่าบึงบอระเพ็ดตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับไปรับฟังการสรุปแนวทางการบริหารจัดการน้ำ4แควโมเดลและก็พัฒนาเกษตรสมัยใหม่รวมไปถึงแนวทางการบริหารจัดการน้ำภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการหน่วงน้ำช่วงฤดูน้ำหลากในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน แล้วก็เยี่ยมชม ผลิตภัณฑ์ของบึงบรเพชร แล้วก็ปลารสเด็ดปากน้ำโพ พบประชาชนผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่บึงบรเพชรด้วยนะครับ
อืม
จากนั้นท่านนายกจะติดตามการขับเคลื่อนระบบการบริหารจัดการข้อมูล การพัฒนาคนแบบชี้เป้าในระดับพื้นที่ที่วัดดงแม่ศรีเมืองครับตำบลตาสังอำเภอบรรพตพิสัย และก็สักการะหลวงพ่อโต และก็นมัสการพระครูนิวาสบุญญากร เจ้าอาวาสวัดดงแม่ศรีเมืองที่วิหารหลวงพ่อโตด้วยนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงรับฟังการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรบึงบอนรวมไปถึงโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำบึงบอนที่อำเภอบรรพตพิสัยด้วย แล้วก็พบพี่น้องประชาชนที่อำเภอด้วย เสร็จแล้วท่านนายกจะไปตรวจติดตามการพัฒนาความมั่นคงด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่โรงพยาบาลบรรพตพิสัยตำบลเจริญผลด้วยนะครับ